สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทั้งในประเทศต่างประเทศ ทั้งพี่น้องทางประเทศฝั่งประเทศลาวทางยุโรปด้วยค่ะ วันนี้เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel พามาเก็บเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกค่ะ ค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ เจอแล้ว กลุ่มแรกค่ะ มองเห็นตะไกลเลย <laughs> มันบานค่ะ กลุ่มแรก มีแต่ดอกบานๆ เอ้ย ดอกจุ่มก็มีอยู่นี่ ดอกจุ่มก็มี ดอกจุ่มก็มีแต่ว่าหน่อย กลุ่มแรก เห็นกลุ่มแรกก็ดีใจแล้วค่ะ มองเข้ามาไกลๆเห็นขาวๆ เป็นรูปใบพัดเนาะ ดอกบานมันเนี่ยค่ะเนี่ย งามงามงาม ดีใจดีใจ โอ้ เห็นซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วค่ะ โอ้ย ดีใจดีใจ เห็นแต่คลิปอันเพิ่นลงเนาะ บ่ได้เก็บจักเทื่อ ได้มาเก็บแล้วดีใจมากเลย นี่ ดอกจูมก็มีค่ะ ดอกจูมก็มี มา มาค่ะ มาเก็บนำกัน เก็บนำกัน โอ้ย ยุงก็หลาย บ่ต้องสนใจยุง บินพุ่งพุ่งพิงพิงอยู่ยุง เก็บเห็ดดีกว่าค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ย ดอกบานก็ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้เปื่อย บ่ทันได้เฒ่าเด้ แข็งแข็งอยู่ค่ะ ดอกบานแข็งแข็งอยู่ ดอกตูมให้งามค่ะ เนี่ย ดอกตูมแข็งแข็งนะ อันนี้หมู่แรกค่ะ หมู่แรกแหกหมาน โอ้ย หมานหมานหมาน หมานแน่นอนเลยค่ะ นี่ งามงามงาม ดีใจดีใจดีใจ ดีใจได้เก็บเห็ด ปีนี้ได้เก็บเห็ดแล้ว ตอนนี้มันเริ่มออกค่ะ มันยังบ่อันออกหลาย เดี๋ยวจะออกหลายๆ เดี๋ยวพาไปเก็บอีกค่ะ แต่ป่านี่ก็ออกหลายเติบไปด้วยนี่ มาค่ะ มาเก็บเห็ด เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกจิก มันแซ่บ มันหอมได้หลายแล้วค่ะเนี่ย หมู่แรก หมู่ที่สองค่ะ หมู่ที่สอง หมู่ที่สองมีแต่ดอกจูมจูม ป้าด ป้าดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อ้า มีแต่ดอกจุ่มจุ่ม งัดจ้างัด ขายาวยาวปลาเนี่ย ดอกแข็งแข็งขายาวๆค่ะ ต้องเลยงัด ถ้าบ่งัดขาเพิ่นจะขาดเนาะ ข้างล่างก็เป็นดินเอาเอามีดงัดโอ้ยมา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  เฮ้ยงัดไหมงัดไหมมันบ่ขึ้น <laughs> มันบ่ขึ้นงัดไหม งัดไหมเอามามาบัดนี้ นี่โอ้ยนี่ตึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเลยดึงจึ๊บจึ๊บเลยค่ะเนี่ย จึ๊บว้ายงามงามงามมือดอกแน่ เฮ็ดปุลุอยู่โอ้ยงามงามงาม เอามาเอาอีกนี่ อ้าวบ่ขึ้นงัดไหมจ้า เฮ้ย โอ้ยงามมาเด้อมาเด้อผู้ใด อยากเก็บก็มาเก็บนำกัน งามค่ะพุ่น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  หมู่เดียวกันนะใกล้ๆกันนี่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  นี่นี่ ใกล้กันใบตองมันบังเนาะ ตองมันบังตอนแรกมองบ่เห็น จุ่มๆคือกันค่ะนี่ ทับจากจุ่มๆไปก็เป็นดอกบาน มีดอกบานถ้ามองบ่เห็นดอกบานก็บ่เห็นดอกจุ่ม <laughs> ตาบ่ค่อยดีจ้ะ มองเห็นดอกบานมาหาเอ้ามีดอกจุ่มนำนี่ เอาเก็บเลยค่ะตรงนี้หลายตรงนี้หลาย มีทั้งบานทั้งจุ่มเลยตรงนี้ เก็บอย่างเร็วเลยค่ะเก็บอย่างเร็วเลย อ่ะ นี่ อีกหมู่หนึ่งใกล้ๆกันค่ะใกล้กัน อันนี้มันเสียแต่มันมีใบไม้หลายมัน เวลาดึงใบไม้ขึ้น ดอกเขาก็ขาดค่ะ ถ้าอันใดใบไม้ทับอยู่ดึงขึ้นมาอ้าวดอกขาดดอกฉีก เอาเก็บค่ะเก็บ <laughs> ทำเวลาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนมาแย่งเก็บทำเวลาหน่อย มาค่ะมาโอ้ยนี่เจออีกหมู่หนึ่ง หมู่นี้ก็งามอีกละ หมู่นี้กำลังงามงามบ่ บ่จูมคักกับบ่บานคักเนาะ งามงามค่ะเห็ดปวกโอ้ยดีใจดีใจ อ้าวอันนี้บาน อ่ะ เก็บค่ะเก็บอีกแล้ว เก็บเก็บเก็บ ค่ะ ถ้าเห็ดปวกออกนี่ ออกดีฝนดีเพิ่นว่า ถ้าเห็ดปวกออกดี มื้อนี้ฝนยังบ่ตกเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสองสามมื้อฝนก็ตกเด้ถ้าเห็ดปวกออก บ่เกินสองสามมื้อแหละ ฝนต้องตก ค่ะเห็นอีกบ่ค่ะเนี่ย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 กลุ่มนี่ก็ยังสวยๆยังสวยๆเก็บอย่างเร็วเก็บอย่างเร็ว จะได้ไปกลุ่มใหม่ เก็บอย่างเร็ว มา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 อีกนี่ถัดมาค่ะถัดมานี่นี่นี่ อันนี้แห้งจุ่มคัก ค่ะ จุ่มจุ่ม ดินก็นุ่มนุ่มค่ะดินนุ่มดี เห็ดเห็ดปวกเขาก็ชอบเกิดดินนุ่มๆเนาะ เนี่ย เห็ดปวกจิกค่ะเห็ดปวกจิก อีกอีกอีก จุ่มก่อน อันบานอยู่ถัดไปค่ะนั่นน่ะบานบานเนี่ย อันบานอยู่ข้างใน อ่า บานสามสี่ดอก ห้าดอก บานห้าดอกอ่ะ สวยค่ะสวย มาอีกหมู่ใหม่ค่ะ อีกหมู่ใหม่หมู่นี่กะ งามอีกคือเก่า <laughs> หมู่ใดก็งามงามมื้อนี้บ่เจอเห็ดเฒ่าเลย บานก็ยังบ่เฒ่านี่ มื้อนี้เจอแต่เห็ดงามๆจ้าถอนเลยจ้างัดแล้วก็ถอน จึ๊บ <laughs> ถอนบ่ขึ้น ถอนบ่ขึ้นก็งัด งัดก่อน งัดก่อนงัดก่อน อ่า งัดเสร็จแล้วก็ถอนน่ะ อึบ อื้อหือลากยาวเลย ลากยาวเบ้อเร่อ ยาวปื๊ดทำไมยาวเบ้อเร่อเนาะยาวปื๊ดเลย ป๊าด ป๊าดมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดปวกนำกัน เห็ดปวกจิกค่ะเห็ดปวกจิก นี่ค่ะโอ้ยอันนี้อ่อนละอ่อนแฮงละอ่อนคักอันนี้จ้ะ ละอ่อน ถัดมาอีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้ก็ ก็ยังบ่ บ่แก่ค่ะ ยังอ่อนๆ อ่อนๆเหมือนเดิม ถอนเก็บให้หมด <laughs> เก็บให้หมดดอกที่เห็น ยกเว้นดอกที่มองไม่เห็นนะ อันนี้ก็ละอ่อนอีกแล้วค่ะ นี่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  เห็นบ่เห็นบ่นั่น ตะเปาะแตะแปะอยู่ ตะเปาะแตะแปะอยู่งัดก่อนค่ะ งัด โอ้ย ดีใจดีใจได้งัดเห็ดปวกมาเด้อ มางัด มางัดเห็ดปวกนำกันจ้า มีแต่ดอกอ่อนๆ นี่ ดอกอ่อนๆนั่นสิหวานหวานเลยค่ะ หวานหวาน หวานอร่อย หวานหอมเนาะค่ะ เห็ดปวกมันจะหอม ขนาดเดินเดินเดินผ่านป่ามันนะ ได้กินเห็ดปวกแวะเข้ามาเนี่ยเห็นเห็ดปวกเลยค่ะ กินเห็ดปวกจะหอม หอมจริงๆ ผู้ใดเคยเก็บจะหูเนาะ จะมีกลิ่นออกไปให้เฮาหอมก่อนที่จะ อัน ก่อนที่เฮาจะเห็นดอกอีกนะ เขาจะ อู้ ได้หลายดอกค่ะ ได้หลายแล้ว แต่ว่าวางบ่เป็นระเบียบเลย <laughs> วางไม่เรียบร้อย หาต่อค่ะ อ้าว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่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 ปนกับใบไม้ใบหญ้านี่ ตอนแรกก็เห็นดอกบานก่อน ตอนนี้ก็นี่ดอกจุ่มจุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม อ้าว ดอกบานก็มี ดอกจุ่มจุ่ม นี่จุ่มจุ่ม เอาอันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็มีอีก ตอนแรกว่าเห็นได้ตรงนั้น เห็นแต่ดอกบานนี่ ตอนแรกเห็นแต่ดอกบาน เนี่ย ตอนแรกเห็นดอกบาน บ่เห็นดอกจูม โอ้โห นี่ดูดอกจูม มองไปเห็นแบบ มองใกล้ๆเห็นแค่ดอกบาน พอมาใกล้ๆ อ้าว ดอกจูมก็มีเยอะ งัดจ้า นี่สวย <laughs> โดนฉีกด้วย ดึง ดึงหญ้าออกดอกฉีกเลย เสียดายค่ะ มาลุ้นนำกันมื้อนี้จะได้เต็มกระตาบ่ค่ะ จะได้เต็มกระตาบ่อืม จองได้บางดอกก็บ่เห็นเด้อค่ะบางดอก ก็ขอโทษขออภัยเด้อ บางดอกพอมองผ่านกล้องเห็น ตอนบ่มองผ่านกล้องบ่เห็น อู้ยขา <laughs> ดอกเล็กๆแต่ว่าขายาวมาก ดอกจุ่มๆเนาะบ่แม่นดอกเล็กดอกจุ่มๆแต่ว่าขายาวมากอันนี้ ดอกจุ่มๆขายาวมากต้องขุด ต้องงัด นี่ต้องงัด งัดค่ะงัด เห็ดปวกจิกค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวย ยังไม่หมดอีก เดี๋ยวดอกที่กำลังบาน เก็บเลย ค่ะ พอดีขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามาชม แวะมาให้กำลังใจมากดติดตาม กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ค่ะ
โอ้ แม่ ฝนตกเสียดาย
ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ดอกบานค่ะดอกบาน นี่ดอกบานเป็นกลุ่ม แต่ยังไม่บานนานนะคะน่ะยังเป็นแบบ ยังบานออกไม่หมดเลย แข็งๆอยู่ค่ะสดชื่นสดชื่นอยู่ อืม